แต่ว่าปลาขี้เดือน่ะบ่อึดดอก
ของ
ว้าย
เว้ย
ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่สะดุ้งเลยครับ มาแต่เช้าได้คลิปนี้ อุปกรณ์เอามากันด่าง2 เส้นเครื่องครับ แล้วขาสะดุ้ง9 ศอกพี่น้อง บ่โดดได้พี่เพราะว่าสิ พากันไปธุระอีกไหม เดี๋ยวพากันยกตอนบ่ายแล้วธุระแล้วก็สิมายกอีกพี่น้อง แต่ว่าจักสิไปทางใดเบิ่งก่อนคันมุงนี้ถือดีก็สิมายกอีกเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมใส่อันนี้ใส่ทีมงานนะพี่น้อง ครับทีม
ครับ
2 เส้นเครื่อง9 ศอกนี่ครับของ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่เช้าครับคลิปนี้ เอาไปลุ้นกันเลยครับ น้ำเขาเจ้าเปียงมาแต่ใส่
ลงกันนั่น
น้ำขึ้นพี่น้อง น้ำขึ้นปลาสิหลายบ่ล่ะ ปลามันก็สิบ่นั่นแล้วเนาะ น้ำหลายปลามันก็แล่นไปทั่วนะ แต่ว่าปลาขี้เดือน่ะบ่อึดดอก
ของ
ว้าย
เว้ย อุ้ยบาทแรกก็ได้เลยพี่น้อง ปะตรองปะตรอง
อ้าว อุ้ย <laughs>
บาทแรกก็มาเลย
เอาอยู่บ่ล่ะฮะเอาอยู่เนาะ
เอา
ใหญ่เติบอยู่เนาะ เอา หาหม่องว่างของ
อุ้ยโลข้ามบักใหญ่
งูเห่าเหรอ
ไม่ หุ่น
งูอิหยัง อุ
หุ่นจะหู้หยัง
้ย อุ้ย
บักยางใหญ่เลย
เขาหู้ทั้งเลยแหละบู เมื่อคืนนี่พร้อมด้วยนั่น เจอขาบงู หลุดมือซะแล้วเหรอ เจิมด้วยปะตอง ก็เจิมต่อไปด้วยปลาตะเพียนใหญ่
ปลาก็ติดได้ ปลาขี้เดือดก็บ่เห็น
ห่างตัวเนาะน้ำหลาย ปุ่นเดมองตะเพียนเก่าเฮาพุ่นแม่มองต่อพุ่นไปเบิ่งบ่
ไปบ่ล่ะ ไปกับไป
มองเคยได้ปลาตะเพียนเด่น ตะเพียนใหญ่ แต่ว่าน้ำหลายพี่น้องจักปลาอยู่ไสล่ะ
อาทิตย์
จักสิแล่นวุ่นวันวันคือเก่าบ่ แต่เก่านี่วุ่นวันวันแท้เดะปลาขี้เดิดปลานางฟ้า โอ้ยโอ้ยปลาตองทั้งนั้นเลย นะพี่
ตะค่าหยังดอก
มันเป็นตาสะดุ้งมุนแท้
เอาพี่น้องง่าย
โอ้ย ไปง่ายเด้อมองนี่ก็ต่อคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาต่อโพบักคักเลย ค่าต่อเด้อล่ะ
เอาคือเป็นลงบ่ได้บ่
ลงบ่ได้ต้นค่าต่อ ยับไปอีกบ่ซั่นก็ไปพุ่น
โอ้มันต้องมาพี่ หม้องเคยยืนมาพี่เด้อนี่
พี่แม่ยับไปพุ่นก็ได้ตัว <coughs> มันต้องบ่คาต่อ เหยียบลง
ที่ใช้ค่าต่อหน่อย
คือแม่นไม้ใหม่เด้อนั่นบ่แม่นตอเดะ แม่นหยังล่ะ เป็นลึกลักลึกลัก จะบ่คาตอซะบ่ล่ะ
เป็นลงบ่ได้
ลงยากยากพี่น้อง
เออเป็นเอาลงบ่ได้ มันก็สะดุ้งนี่เดะล่ะ เนาะ
แต่เก่ามันบ่มีตอนี้นี่
เขาเจ้าหยับมาบ่
บ่รู้นี่แหมตอนี้มันบ่มีเดะ
เออ
พอมันมีตอนี้เราก็ ลงบ่ได้แต่กี้เรายับไปใกล้ๆตอพู้น
เอ้าปลาไปไสเบิดพี่น้อง
น้ำมันหลายมันก็บ่อึดหม้องแล่นแหล้วเนาะ
กูไปพู้นซะปะ
<laughs> ยับอีกแล้วครับ
เสียเวลาอยู่
เห็นบ่มันคาตอ
เออ
คาตอพี่น้อง เออทำเลดีพี่น้องหม้องนี้
ว่า
อีหลี ปลาขี้เดิดบ่อึดหม้องนี้
โอ๊ย ฝนก็สิตกแล้ว เอ้า นี่สะดุ้งคือเป็นแง่ๆกระตุก คือจั่งใด
เอ้าน้ำคือตื้นแท้
นี่คือน้ำตื้นแท้ซั้น
อืม
อยู่ไกลเนาะตัดเอาไปออยไฟ ผู้ใดมาใส่ดาว
ใช่ แม่นอยู่ มันคือสิผ่านที่เดินได้อยู่นี่ นั่นนั่นอิหยังติ่งแล้วนั่นเอาแม่กะแยงอุ้ยอุ้ย
เป็นไง
กะแยงนี่โอ้ยกะแยงหรือกดวะ กะแยง
พี่น้อง
ดึงมา บ่เงียงออกเลย
บ่อยากบายเบรก มันสิปาก
ปลายังว่าหันปลาขาวมุ่นเหรอคือออกมา
เป็นไง เอาสะดุ้งใหญ่มากก็ลงยาก
เอาสลุงมาตั้งโต๊ะกลางเราเป็นห้อง
ข้างนี้ไอ้
นี่ไหม
มันก็มีโต๊ะอยู่แหละ
ตรงกลางแล้วตูมตามแล้ว
โต๊ะไปจังๆกันเนาะ
น้ำบ่เลิกพอไหม
ถ้าบ่ได้ว่างๆมาตึกเหรียญก็ได้อยู่ <laughs> แต่เราบ่ได้มา
อุ้ยมาพี่ ปลาบอย
มันก็ธุระเฮ็ดหลายแนวพี่น้อง ไปตั้งเอาปลาขาว
อยู่ไสมีปลาขาวเดิน
ข้างล่าง มีอยู่นี่ก็มีคือกัน
นั่นๆสะดุ้งติงแม่นบ่ล่ะไปแล้วบ่
อุ๊ย
ไปจอยเฮ้อ
ไปอีหลีว่ะพี่น้อง
เอ้ยคือมี
ปลาอีหยังคือปลาเสี่ยมนี่
บ่สะดุ้งคือจังใหม่ๆอยู่โอ้หูจงโปงอยู่
ขาเพิ่นน่ะ
สะดุ้งก็สะดุ้งซื้อใหม่พร้อมด้วยนี่พี่น้อง
ปลาปีกไก่นี่สิออกไปนี่
สร้างอย่างเดียวสร้างปลาโดเด้
แทนที่มันสิมีมันแซงมันหยังเนาะ เป็นแต่สิมีมันมีหยังบ่มี งงมากเลย
บ่ปล่อยให้มันเหลือไว้มันก็สิมีจั่งใด
นี่มันบ่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเครื่องมันเลย
อืม
อ้าวเอาอีกบาทหนึ่งพี่น้อง ปลาบ่เรียนมาเลย ไปทางทอพุ่นเนาะ เราบ่แล่นมาทางนี้
ตองใหญ่ มันมีต่อแล้วอยู่แถวนั้นตองมันมักอยู่นำตอเดะ นำอุ่มนำตอ นำเหอะ
ปลาค่อโดดเดือดก็บ่มี น้ำหลายปะปะ ยังหาก็จุ่มน้ำให้มันแหน่
โอ้ยน้ำหลาย โอ้ย แค่ตัวบ่จม เนี่ยงล่ะ
จาก
ยกข่อยทำไมติ มันตำขาสะดุ้งหรือเปล่า เขามูลเขามูล
อ๋อ ไปหยังล่ะไปให้แมว
ให้แมว
โอ้ตาย บ่ทัน ออก ตอนปลาก็เป็นบางๆ
บ้างก็ยังว่าน้ำหลาย
น้ำหลายในปลาบางเด้พี่น้อง
เขาเจ้าปล่อยลงมาจากทุ่งนา
อย่าเอาก้างนี่ออกเด้อ เอาไม้นั่นมาเขี่ยออก อืม
เอ้าคือบ่ค่อยเห็นปลาบ่อนเนาะบัด
ปลาล่ะปลาบ่อนครับ อืม
อิหยัง
ข้าวมน
ปลาแมวมักครับ
ลมก็เริ่มบัดนี้
พู้นน่ะ เขาเจ้าบ่จมโป่งเป้งพี่น้อง น้ำหลายปลาหลายแหน่ไค มันต้องน้ำน้อยน้อย ปลาค่อนค่อนเด้อ
โอ้ปลาขาวทอง
ปลาขาวของหลายหลาย ขาวจากผางไหม
เออ ซุมปลาใหญ่ไปไสเบิดวะ งงมาก งงมาก
ใส่แต่ปลาขาวมุ่นเนี่ยพี่น้อง ปลาใหญ่บ่เห็นเลยปลาใหญ่อยู่อุ้มหมดมั้ง เขาอุ้มเขาหยังหมด
มันทันได้แล่นบ่ ทันได้ฮอด
น้ำมันหลายมันสิแล่นอิหยัง
แบบว่ามันทันได้ฮอด มันทันได้ออกจากอุ่มจั่งซี้นะ เอามาแต่เช้า มันมีตีนดุกๆ ดักๆ อี
ปลาหยังอ่ะ
เขาหน้าเขาหน้า
แม่นอยู่เหรอ คืออีแปงนี่ ปลาขาวนา
เขาหน้าใหญ่
นี่ไงล่ะแม่นบ่นี่
ใหญ่แล้ว
<laughs> ขาวนาอีหลีแหละ เพราะว่ามันปลาอีแปง ปลาขาวนา
ปลาก็หายากพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงจะไปยกซีลองเบิ่งเผื่อมันถูก แต่ว่าหนาวหนาวจั่งซี้มันสิถูกบ่
เราก็ไปสันตะฟูแหล้ว
โอ้ยน้ำหลายไปบ่ได้ดอก มันสิยก
หึหึ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาแม่เอาแม่ท่านบ่นั่นเสียมเสียม
ทัน
เสียมน้อย นี่แปลปีกไก่
ปลานางน้อย
ปลานาง
ปลานางน้อย
ปลานางน้อย
บ่แม่นปลาเสี่ยมเดะ ปลาเสี่ยมมันสิตัวโคโล
คือหากินยากแท้น้อ
กลุ่มปลาสิกลุ่มปากแมวบ่พี่น้องเอ้า
คนบ่ทันได้เว้าถึงแมว
คนบ่ได้เว้าถึงเดะนี่ โอ้ย มามา เอาพี่ นอนอู่พี่แหม
คันบ่ลาบปลาตองตั่ว ใส่น้ำหลายหลาย
ลาบเหนียวบ่
ยับแหมเรา แต่เก่ามันบ่พลาดผักขะแยงเลยนี่ อุ๊ย ฟอดหยังขึ้นนี่ กดหัวปลานี่
อืม ออกแล้ว
แต่เก่ามันบ่พลาดผักขะแยงเดะอยู่แถวแถวท่อนะ
อือฮึ ปลากระป๋องเอาอยู่เป็น ข้าอยู่นี่
แมวกินอยู่บ่
บ่ แมวไม่กิน ใครดีทางบ้านเรายังมีพอเหลือให้ปลาให้กินอยู่ ทางอื่นนี่เขาเจ้าเอาเบียร์เบิดเดะนี่ ทั้งเบียร์ทั้งช็อต
บ่ดึกบ่ดักบ่หยัง
นั่น อุ๊ย บ่เอาดอกพี่น้อง
<laughs> ตองน้อย
<laughs> ตองน้อย มันใหญ่ได้อีก อ้าว ไปใหญ่
โอ๊ย เขาเจ้าใส่ด่างพะนะพี่น้อง
ด่างห้าง
อืม เกาะด่างเขาเจ้าล่ะบ่
ช่วยด่าง
ว้ายพี่น้องแล้วบ่นี้แล้วบ่นี้
เหนียวบ่เนาะบัดนี้
แล้วแมวอยู่บ่แล้วคน
โอ้เขาเราคืองามเลย
เขาไม่กิน
ยอดเลย เอาไปต่อเนาะพี่น้องบัดนี้ คือบ่มีปลา
อิหยังล่ะ
ไปแล้ว
อิหยังล่ะ
กระโดใหญ่
ปลาโดเหรอขาดบ่ล่ะ
มันอันนั้น
ปลาตองน้อยตัวนี้อีกแล้วตัวนี้เอาออกบ่อยไหม
มันอัน ตำสะดุ้งออกไปเลย ฝุ่นมันตำขาเข้านี่
เออใครอยู่สะดุ้งบ่ขาดมันวืดไปเลยติ บ่แม่นปลาค่อติ
มาบ่ปลาคอยังสิมา ปืนใหญ่แต่ เว้ย ไปย่าง หาขวบ มาให้กันตะสมสะดุ้ง
สะดุ้งก็สะดุ้งใหม่
นั่น เขามนเขามน เยี่ยมนเราไปตึกไหน เห็นส่งข้อความมาว่าตาหลอดบ่ส่วนเลยเดียว
ปลาขาวมุ่นบ่ขาดสาย อุ้ยฟอดขึ้นนี่แล้วคุณนี่มึง กดหัวปลาอย่างบุนี่ โอ้ยพี่น้อง คือบ่ได้ให้ตื่นเต้นแท้นอ แรงมาใหม่สู้ตาย
แล้วว่าไง ต้องวางแล้ว แล้วก็ จะพาไปหนาทอ จะพาไปหนาทอ นั่นนั่นนั่น สองตัว
ปลาหยังขาวมุ่น
เป็น บ่ได้ให้แม่ เห็นมันอยู่บ่ยามมื้อเช้า
นอนอยู่นำกัน ออกมานอนนำกันพ่อคนย่างมาแลนนี่ <laughs> มันย่านคน มันบ่ได้ย่านคนหรอกมันย่านผมนี่แหละพี่น้อง แมวย่านผมฤทธิ์มันรุนแรงหลาย โอ้ยพี่น้องสิได้พากันกลับบ้านเดี๋ยวบัดนี้ ตอนบ่ายๆพุ่นล่ะแล้วสิไปทางอื่นอยู่ดอกไปทางสันตะปูหรือสิไปทางห้องเข้มเดี๋ยวเบิ่งก่อน ไปทางซี่ไปทางหยังพุ่นล่ะ บ่ค่อยมีช็อตให้ตื่นเต้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ปลาบอนนี่หยัง
เนี่ย
จาก
มาท้าทายแท้
ไม่หยังล่ะ ของหรือปลา โอ้โอเคพี่น้อง ครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ่ปานใดเลยเนาะเพราะว่าน้ำมันหลายอ่ะ ถ้าต่อเปงจากอัน หน้าเขาลงใส่นี่ น้ำหลายป่าเลยบ่ค่อยแล่นแหมพี่น้อง ผมว่าคันน้ำหน่อยๆสิได้อยู่เดะ โอเคเนาะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะ คุณทีมงานยังยกอยู่เด้ เดี๋ยวพาเบิ่งผลงานจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยได้ปานใดเด้อครับขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย คุณทีมงานยังยกอยู่คุณ ก็ได้ปลาตองแง่อยู่แล้วพี่น้องโอ้ย เบิ่งแล้วบ่โอเคเลยพี่น้อง